ถ้าหากว่ามีอุปสรรคติดขัดไม่ว่าจะเป็นทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับหลวงตาเราอธิษฐานยังไงดีครับ
ต้องสวดมนต์นะฮะ
ต้องสวดมนต์
ใช่ ติดขัดเพราะกรรม เรา
ครับ
ถ้าเราสวดมนต์เนี่ย กรรมไม่มี
อืม
เพราะเราไม่ได้นึกถึงมัน
ครับ
ถึงเสวยกรรมไม่ดีอยู่แต่เราสวดมนต์เนี่ยพุทธมนต์มาอยู่ที่เรา คลื่นพุทธมนต์กับคลื่นที่กรรมมันโอ้คลื่นกรรมเราเนี่ยมันเล็ก
ครับ
เล็ก คลื่นจักรพรรดิมีเต็มแผ่นดิน
อืม
คลื่นหลวงปู่กบคลื่นพวกนี้หมดแหละ ต้อง พิจารณาตอนนั้นหรือแผ่ตอนนั้น ตอนที่เราสวด
ครับ เพราะอย่างกรณีเช่น เรื่องเดียวกันเนี่ยทำไมอีกคนหนึ่งทำแล้วมันราบรื่นทำไมเราทำแล้วมันมีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคมีแต่คนมาขัดขวาง
ถูก เพราะทุกคนมีกรรมไง
ครับ
เพราะปัจจุบันมันมาจากอดีต
อื
และการกระทำปัจจุบันคืออนาคต
ม
เราทำกรรมไม่เสมอกัน ในอดีต
ครับ
เวลาเกิดมาถึงไม่เท่ากัน
เกิดมาถึงไม่เท่ากัน
ถูก ถ้าจากหนีจากกรรมไม่ดีคือต้อง อยู่ในคลื่นของความดีซึ่งมีมากมากมากนะ
ครับ
ทำบ่อยๆเนี่ย หนักก็เป็นเบาเบาก็หายใช่ไหม
หลวงตาเลยให้เราเร่งปัจจุบันเพราะว่าอดีตเรากลับไป
ใช่
แก้ไขอะไรมันไม่ได้แล้วนะครับ
ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนก็อยู่กับพระอยู่กับบทสวดนะ
ครับ
ใหม่ๆก็อาจจะ ลำบากหน่อย พอเล่น TikTok มันก็ไปแล้วล่ะ ใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่เล่นมันสวดมนต์อยู่นี่ ขึ้นไม่ดีไม่มาหรอกตุ๊เชื่อเลย
ครับ เรื่องกรรมเก่าในอดีตนะครับถ้าเกิดว่าสมมุติเราไม่รู้ว่าเราเคยทำอะไรไว้มาก
ให้มันอยู่อย่างเก่า
หนักแค่ไหนก็ตามมันสามารถทำให้เบาบางได้ไหมครับ
ได้อย่าไปนึกถึงมัน สวดมนต์เนี่ย กรรมไม่ดีมันอยู่อย่างเก่า
ครับ
กรรมดีมันเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เราสวด สายใยแห่งกรรม
ครับ
บันทึกทุกครั้งเป็นสายใยทุกครั้ง
อย่างสมมุติตอนที่เราเป็นเด็กไม่รู้เรื่องรู้ราวเราก็ไปฆ่าสัตว์ไปทรมานมันไป
มันก็มีกรรมมันก็มีกรรมอยู่แล้วล่ะ
ทุบตีมัน
ต้องให้อยู่อย่างเดิม
ครับ
อย่าไปเพิ่มมันไม่ใช่ทุกข์ตั้ง10 ปีมาแล้วยังนึกอยู่ นึกบ่อยๆมันก็เพิ่มเลย เพิ่มไม่พอนะ พอโกรธ พอนึกบ่อยๆก็เกิดอาฆาตแล้ว เกิดพยาบาทแล้ว <laughs> พอมากเข้า ตาย
ตาย
ก็ไปฆ่าเขาตายไง
ครับ
เพราะมันมาก <laughs> มาก
อ๋อ อาจจะทำแบบโดยอารมณ์ชั่ววูบไม่ได้ทันคิดขาดสติ
ประมาณนั้นแหละ
นะครับอืม
เวลาคนที่โดนมันก็โกรธ ไม่อภัย
อืม ครับ
หลายวันหลายปีก็ยังโกรธอยู่นั่นน่ะ มันก็สะสมความโกรธอ่ะ เรื่อยๆมันเกิดอาฆาตเนี่ย
อ๋อ เอาอย่างสมมติคนที่เราไปฆ่าเขาเนี่ยครับหลวงตาเขาจะจองเวรหมายถึงว่าเขาจะติดตามเราไปตลอดเลยไหมครับเพราะว่าเขาตกภูมิใช่ไหมครับ
เขาตามถ้าเราฝึกกรรมฐานเขาตามเรายากนะ
อ๋อ
ถ้าเราสวดมนต์ภาวนาเนี่ยเรามีฐานเนี่ย เรากำหนดในการเวียนว่ายตายเกิดได้
ครับ
ไปเจอกันอีกทีโน่นน่ะ ตอนเขาที่ตกภูมิ
อืม
เปรตอสุรกายพวกสัมภเวสีพวกนี้
ครับ
นั่นน่ะเจอก็ถ้าไม่มี กำลังก็โดน ประหาร มันเล่นตายเลย
โอ้ หลวงตาอธิบายเรื่องการขออโหสิกรรมหน่อยครับ
ขอโหสิกรรมมันก็โหสิกรรม คนที่เคยทำกรรมไว้กับเราไง เคยฆ่าเราเคยด่าเคยตีเคยทรมานเรา ตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีมีก็ดีไม่มีก็ดี ข้าพเจ้าไม่ จองเวรและจองกรรม
โอ้
อโหสิกรรม
ครับ
ณปัจจุบันเนี้ย
อืม
คือตัดสายใยแห่งกรรมไม่ดี
ครับ อย่างถ้าเกิดเราเคยไปด่าว่าคนอื่นไว้โดยที่ตอนนั้นเราไม่รู้มูลเหตุความจริงพอมารู้ทีหลังว่าอ้าวมันไม่ได้เป็นจริงอย่างที่เราไปว่าเขาไว้ เราจำเป็นต้องไปอโหสิกรรมต่อหน้าเขาไหมครับถ้าเกิดเขายังมีชีวิตอยู่
ถ้าทำได้ก็ดีฮะ
อืม
ถ้าทำไม่ได้ก็รับกรรมไป
ครับ เพราะเหมือนตอนนั้นหมู่พวกพาไปเขาว่ายังไงแล้วก็ไปตามเขาว่าไปตามเขาอย่างเงี้ย
มันก็ถูกแล้วล่ะ
อืม
ช่วยอะไรไม่ได้ฮะ สวดมนต์ไปดีจะได้มีปัญญาเพิ่มขึ้น
ได้มีปัญญา
ใช่จะได้มี ไม่ต้องมีใครมาหลอกเรา
ครับ
สวดมนต์เนี่ยมันมีทั้งศีลสมาธิและปัญญาในบทสวดนี่แหละ
อืม
ได้เชื่อก็ลองสวดไปเรียนนานเข้าจะรู้ว่า มันมาได้ยังไงไอ้ปัญญากับสมาธิ
ครับ
ไม่ต้องพูดถึงศีลหรอก เราสวดมนต์เราศีลครบอยู่แล้ว
ครับ
ด่าใครไม่ได้ตีใครไม่ได้ ใช่ไหม
ครับ
กายกรรมวจีกรรมปิดสนิทเลย เหลือมโนกรรมก็ไม่ค่อยจะมีหรอก
สามีภรรยาที่อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะครับหลวงตาทีนี้เกิดเหตุต้องแยกทางกันเป็นเพราะว่า บุญวาสนาที่เคยทำร่วมกันมาหมดแล้วใช่หรือไม่นะครับ
ไม่ใช่ เพราะสิ่งที่เขาบันทึกทุกวัน
ครับ
ทั้งดีและไม่ดี นะลองผัวเมียบันทึกทุกวันนะทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าออกที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่จำความได้นะลองมันด่ากันเดียวมาเลย5 นาทีเกลี้ยงเลยใช่ไหมล่ะ
ครับ อืม
บางทีไปจะโทษอดีตไม่ได้หรอก
กรรมปัจจุบัน
โทษปัจจุบันเนี่ย
ครับ
สังคมปัจจุบันเนี่ย มนุษย์มันมี
สิ่งเร้าสิ่งยั่วยุ
<laughs> ความเท่าเทียมกัน
ครับ
ผู้หญิงก็ทำงานได้เลี้ยงตัวเองได้ผู้ชายก็เลี้ยงตัวเองได้ใช่ไหม มันไม่ง้อกันเนี่ย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นรักเรามากกว่า อย่าไปรักคนอื่นมันมากนะรักตัวนี้มากที่สุด ถ้ารักตัวเองอ่ะไม่มีใครทำให้ตัวเองไม่ทุกข์หรอก
ครับ
ถ้าไม่รักตัวเองก็ทำร้ายตัวเองนั่นแหละ อารมณ์เสียก็ทำร้ายตัวเองนั่นแหละด่าเขาก็ทำร้ายตัวเองไม่ใช่ทำร้ายเขาหรอก
อ๋อ ครับ
เข้าเรา
อืม
ถ้าฝึกในศาสตร์หลวงปู่เนี่ยอยากสัมผัสเรื่องพวกนี้นะไวๆเนี่ยนะ อารมณ์ดีฮะ ไปที่ไหนก็อารมณ์ดีขึ้นที่ดีแถวนั้นก็มาหาเราหมดเลย
ครับ
ความรู้สึกเราก็จะรู้เอ้ยตรงนี้มัน เคยสวดมนต์ภาวนาเคยโน่นนี่นั่นเคยฆ่ากันมาประมาณนี้ เพราะอารมณ์ดีเนี่ย มันก็สัมผัสทั้งดีและไม่ดีได้ไง ถ้าอารมณ์ไม่ดีมันสัมผัสความดีได้เลยไม่ได้
ครับ
เหมือนหน้ามืดอะ
หน้ามืด
เด็กหน้ามืดเนี่ย ทุกคนก็เคยเป็นมั่งตอนเด็กๆดีไม่เอานะ ไม่ดีก็ไม่เอากูจะเอาตามใจกูนี่แหละ
อ๋อ
นั่นเรียกว่าหน้ามืด เด็กๆประจำถ้าโตแล้วไม่ค่อยมีแล้ว
เหมือนอยากได้ของเล่นก็ลงไปชักดิ้นชักงอนะครับ
ถู ก
<laughs> ต้องเอาให้ได้
เอาสตังค์ครูไม่เอา
นะครับ
ไปกินขนมก็ไม่เอาอีก
อ๋อ
จะเอาตรงนี้แหละประมาณนั้นแหละ
ครับ แล้วอย่างคนที่เขาฆ่าตัวตายนะครับ ตายไปเขาจะตกภูมิหรือตกไปนรกทุกคนหรือเปล่าครับหลวงตา
ยังไม่ตกหรอกทุก ยังเป็นสัมภเวสีอยู่เลย
ครับ
หมดอายุขัยเมื่อไหร่ก็ไปตามกรรมเมื่อนั้นนะ
ครับ
คำว่าตกภูมิก็คือ ตกเป็นเปรตอสุรกายหรือสัมภเวสีคือ อายุยังไม่ถึงเวลาที่จะตายแต่มันตายก่อนกำหนดไง โดน ยิงตายอย่างเงี้ยโดนอุบัติเหตุตายอย่างเงี้ย โดนกระทืบตายอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ไหม
ครับ
บางคนกินยาตายเนี่ยเศร้ามากนะ
อ๋อ
ผัวทิ้งอะไรพวกนี้เมียทิ้งก็เลย
ผิดหวัง
ฆ่าตัวตาย
ครับ
มันก็เลยตกในภูมิของสัมภเวสี มันเป็นภูมิที่ทำลักษณะเนี้ยเป็นภูมิที่มีความรู้สึกเป็นทุกข์ ในโลกวิญญาณน่ะถ้าออก คลื่นไหนมันก็อยู่คลื่นนั้น มันเปลี่ยนคลื่นไม่ได้เพราะมันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ มันไม่มีรูปออกจากรูปละ เหมือนพวกอุบัติเหตุที่หลวงตาไปหลวงพ่อท่านไปฝึกอะ ไปตามโรงพยาบาลตึกอุบัติเหตุเนี่ย
ครับ
มันร้องให้ตัวมันร้องตลอดอะ
ยังร้องอยู่
มันไม่หยุดเลยอะ
ครับ
เพราะมันเป็นทุกข์อะ
โอ้
เพราะมันห่วงลูกห่วงผัวห่วงเมียมั่งบางคนที่ตายอะ ห่วงสารพัด อารมณ์มันก็เป็นทุกข์อะ ใช้เวลา โอ้กว่ามันจะเปลี่ยนอารมณ์ได้คือ ในโลกวิญญาณน่ะ อายุจริงๆที่มันตายอ่ะ สมมติ60มันตายจริงๆเลยแต่มันตายสัก50เนี่ยเอา
ครับ
เหลืออีก10ใช่ไหม คูณ50เข้าไป <laughs> นับอายุทิพย์นะจ๊ะไม่ได้นับมนุษย์นะเพราะเป็นผีแล้ว
มันต้องคูณ50ทุกดวงวิญญาณเลยหรือเปล่าครับ
ทุกดวงวิญญาณเลยที่เหลืออยู่วันหนึ่งก็คูณ50เข้าไป
อืม
นี่ไปฝึกกับท่านมาแล้ว
ครับ
ถึงได้เชื่อไงเชื่อเลยต้องมาอยู่อย่างนี้แหละ เอาเชื่อท่านจริงๆนะ ไม่เคยคิดจะบวชหรอกกินเราทุกวันนะไปอยู่กับท่าน
ครับ
ใหม่ๆนะ ปีแรกปีสองก็เลิกแล้ว มันไม่มีประโยชน์ก็เลยเลิกเลยท่านบอกมันประโยชน์อะไรเองกินนะเอา
ครับ อืม
เองกินไปนานๆเองก็ติดไปแก่เองก็ยังกินอยู่ ใช่ไหมล่ะ เองกินตอนแก่เองก็คุยกันทั้งวันทั้งคืนอะไรนะ คุยเรื่องเดิมนั่นแหละ
ครับ อ่า มีอาชีพรับจ้างนะครับหลวงตาทีนี้พอเหมือนส่งงานเสร็จแล้วคนจ้างเราเขาไม่จ่ายเงินเรานะครับ
อ้าวหนีไปบวชดิไม่ยากอะไร เมืองไทยเนี่ย อุดมสมบูรณ์นะจ๊ะ ถ้าไม่ขี้เกียจนะ เขาไม่จ้างเราก็ไปทำอย่างอื่นนะ ไม่มีงานทำก็ไปบวชนะจ๊ะ หรือไปอยู่วัดก็ได้เขาให้กินอยู่ข้าววัดทั่วไปเนี่ย ไปช่วยงานเขาแค่นั้นเขาอยากได้อยู่ วัดให้เขาเขาก็ให้กินแล้วข้าว
ครับ ไอ้อย่างการคดโกงกันนะครับหลวงตา มันเป็นเหตุอดีตหรือเหตุปัจจุบันหรือเหตุอะไรทำไมเราต้องโดนโกง
มัน ไม่อย่าไปโทษปัจจุบันมันโทษสังคมปัจจุบัน
สังคมปัจจุบัน
สังคมปัจจุบันมันวัตถุเจริญไง
ครับ
คุณติดวัตถุคุณก็หาทรัพย์แบบ ไหนก็ได้ขอให้ได้
โอ้
เพื่อไปต้องการเสพวัตถุ
ครับ
เข้าใจไหม จะมักจะเห็น เรามักจะเห็นนักข่าวทั่วไป
โอ้พอมี
บางคนมีรถเป็นร้อยคัน
ครับ
มีไว้ทำไมเพราะติดไง
อืม
ก็ติดไง
ครับ
คันเดียวก็พอแล้ว แต่หลวงตาไม่พอนะ เพราะไปทั่วประเทศไง ไปคันเดียวเนี่ยปีเดียวก็พังแล้ว
ครับ
เดี๋ยววันนี้ก็โผล่โน่นเดี๋ยววันนี้ก็โผล่นี่ ปีเดียวคันเดียวไม่พอมันต้องสลับกันวิ่งเนี่ยเพราะนั้นมันต้องมีหลายคันเนี่ย
ครับ ตามเหตุนะครับ
คือมันมีประโยชน์นะ
ครับ
ถ้าไม่มีประโยชน์โอ้โหซื้อมาเยอะๆแล้วก็จอดไว้ไม่ต้องไปซื้อมาแล้ว
ถ้าเกิดว่าอย่างมีคดีความที่ต้องขึ้นศาลไปสู้คดีนะครับหลวงตาและเราไม่ได้เป็นฝ่ายผิดนะครับเราสามารถทำยังไงได้
ไม่ยากหรอก ใครที่เป็นใหญ่ในศาลโลกวิญญาณ เขารู้
ครับ
อธิษฐานให้เขาเลย
อืม
ผมไม่ได้ผิดนะฮะแต่ผมจะ มีเฉพาะกรรมในอดีต
ครับ
ที่ผมไปทำเรื่องพวกนี้ <laughs> ตอนนี้ผมจะอธิษฐานเป็นคนดี
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
จะเป็นคนดี ไม่ดื้อไม่ซนจะสวดมนต์ทุกวันอะไรประมาณนี้อธิษฐานไป
อืม ครับ ไอ้อย่างส่วนใหญ่ทุกศาลก็จะมีพญาครุฑข้างหน้าศาลนะ
ใช่
เวลาที่ ลูกหลานจะบวชนะครับหลวงตา ผู้เฒ่าผู้แก่เขามักจะบอกให้ไปอยู่วัดก่อนเพราะว่าก่อนจะบวชเนี่ยกลัวว่า มันจะมีมารมาผจญอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่มารหรอก กลัวมันจะบวชไม่นาน
อ๋อ
เราต้องไปดูก่อน <laughs> ว่าพระเขาอยู่ยังไง
ครับ
พอจะอยู่ได้ไหม
อืม
บางคนไปอยู่ไม่กี่วันกูก็มีบวชแล้ว
ครับ หมายถึงเขามีความเชื่อว่าก่อนบวชเหมือนจะเจอเหมือนมีอุบัติเหตุมีภัยมีอะไรอย่างนั้นต้องไปเก็บตัวก่อน
มันเป็นกรรมของเขาเอง
ครับ
มันเป็นกรรมของเขาเอง
อืม
อย่าไปเชื่ออะไรโดยไม่พิจารณานะ
ครับ เป็นคนชอบตกปลานะครับหลวงตาแล้วมักก็จะมีอาการ
เอาเปรียบปลานี่
ปวดฟันเป็นประจำนะ
เอาเปรียบมันน่ะ <laughs> มันไม่มีอาวุธต่อสู้เรา <laughs> แล้วมันหลอกมันด้วย
หลอกมันนะ
ใช่
ด้วยเบ็ด
เพราะนั้นใครกินปลาไม่ใช่ฉลาดนะ อ้าว มนุษย์ยังหลอกได้มันฉลาดที่ไหนเรา
อ๋อถ้ามันฉลาดมันคงไม่โดนจับมากิน
ถูกต้อง
อย่างนี้เราจับปลามือเปล่าปลาก็ไม่เจ็บมากนะครับ
ไม่เจ็บ
ไม่ต้องใช้เบ็ดนะ
ใช่ มันเป็นสัตว์ที่มีความอาฆาตน้อยแทบจะไม่มี เพราะเป็นสัตว์ที่พัฒนายังไม่เหมือนกับสัตว์ที่ เป็นพวกวัวพวกควายพวกสัตว์สี่เท้าพวกนี้
ครับ
พวกนี้มันถ้าเราจะฆ่าอะไรมันบางตัวมันยังน้ำตาไหลเลยฮะ
อ๋อร้องไห้ครับ
ใช่แต่ปลาเนี่ยไม่
มันอยู่ในน้ำน้ำตามันเลยไหลเราเลยมองไม่เห็นนะ
ไม่รู้หรอกพอมันกินเบ็ดเราแล้วมันเอาโดนตะข่ายเราเนี่ยโดย มันโง่เองนั่นแหละ
อ๋อ
มันไม่ฉลาดไง
<laughs> ครับ การที่เรา การที่ต้องไปเกิดเป็นอย่างหมูเห็ดเป็ดไก่ที่เป็นสัตว์ที่ต้องมาเป็นอาหารมนุษย์เนี่ยครับ
อารมณ์สุดท้ายที่เรา มีความเกี่ยวข้องกับมันไปทรมานมันเป็นฆ่ามันนะเนี่ย
อ๋อ ครับ
ตอนที่ตายอารมณ์สุดท้ายเนี่ย คนที่ไปลักษณะคือคนไม่ได้ฝึกกรรมฐาน ไม่ได้ฝึก
ครับ
คนฝึกจริงๆอย่างพวกเราเนี่ย นอนกูก็สวดมนต์ให้หลับ
อืม
สวดมนต์ทุกวันตอนหลับ ลองคิดดูเลย เวลาตาย ท่านนอนตายหรือเปล่าล่ะ นอนตายแน่นอน มันไปที่พระแน่นอนนะ
ครับ เราสามารถนอนสวดมนต์ได้นะ
อ้าว เรานอนตายได้เราก็สวดนอนสวดมนต์ได้แหละ มีน้อยกว่าที่นั่งตาย ยกเว้นคนตกน้ำตายไม่รู้จะเอา ตรงไหนลงอะไรประมาณนี้
ครับ และการตายแต่ละรูปแบบนะครับมันเกี่ยวกับกรรมของแต่ละคนนะครับบางคนตายด้วยรถตายทางน้ำตายทางบกตายทางที่สูงนะครับ
มันก็เป็นกรรมในอดีตและก็กรรมปัจจุบันด้วย บางคนป่วยตายก็คือกินอาหารไม่ระวัง
ครับ
เป็นพิษ พอเป็นพิษแล้วมันก็เพิ่มไปเรื่อยๆมันกินนิดเดียวแหละแต่มันออกลูกออกหลานเพิ่มไป
อืม
มันมีชีวิตนะโรคอะ
ครับ
ถ้ามันไม่มีชีวิต มันกินเรามันก็ตายแล้วไง แต่มันมีชีวิตมีการแพร่พันธุ์
ครับ
ขยายพันธุ์ออกไป ออกลูกออกหลาน
อ๋อ แล้วอย่างการตายเนี่ยครับ การตายแบบไหนที่ว่าตายแล้วไปดีเราจะรู้ได้ไหมว่าคนนี้ตายแล้วเข้าไปภูมิที่ดีคนนี้ตายแล้วไปภูมิไม่ดีครับ
สังเกตได้ง่ายๆคนที่ตายสบายๆไม่คือไม่เก่งไม่ดิ้นแสดงว่าคนฝึกกรรมฐานเนี่ย คนแก่ที่เขาไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนตื่นนอนสังเกตดูคนโบราณนะ ตายนิ่มๆเลย
อืม
ตายเสร็จแล้วยังไม่แข็งด้วย
มันก็ยังนิ่มอยู่นะครับ
แข็งช้า
ครับ
แข็งแต่แข็งช้า
โอ้
ก็สวดมนต์ทุกวันนะโต
ครับ
จากนี้ไปจนถึงวันตายเนี่ย มันจะไม่รู้ได้ไงว่า ช่วงไหนจะตาย ตัวจิตมันเป็นตัวรู้นะ พอธาตุมันบีบเนี่ยมันรู้นะกูไปก่อนแล้วนะให้มันบีบนะ
ครับ
เนี่ยหลวงพ่อท่านสอนว่าเนี่ยที่ข้าสอนเนี่ยคือเตรียมตัวตาย เพราะความตายเนี่ยมันไม่ใช่น่ากลัว แต่ที่เรากลัวคือเราไม่รู้ว่าตายแล้วไปไหนใช่ไหมล่ะถ้าเราฝึกรู้การเวียนว่ายตายเกิดทุกว่าจะกลัวไม่เอาไม่มีใครกลัวหรอก พร้อมที่จะตายพร้อมที่จะเกิดนะ หรือไม่เกิด
ครับ เพราะเราฝึกไปเรื่อยๆเรามีสิทธิ์ที่จะสามารถรู้วันตายของตัวเองได้
เรากำหนด การเวียนว่ายตายเกิดได้ไง
กำหนดได้เลย
นั่นก็จะฝึกทำไมล่ะ
ครับ อย่างครูบาอาจารย์
พุทธศาสตร์ไม่ใช่ธรรมดานะตุ
ครับ
หลวงตาเจอหลายองค์บางองค์ก็ พอสร้างบารมีพอท่านตายแล้วท่านก็เกิดเลย แต่บางองค์ไม่เกิดกับมนุษย์ไม่เข้าท้องมนุษย์เกิดกับคนตาย สุดยอดนะฮะ
อืม ครับ
นั่นนะคนที่นี่นะถ้าเราฝึกจริงๆนะ จริงๆเลยนะ จริงๆคือนึกบ่อยๆแหละ ปรากฏว่าในอดีตเคยบันทึกไว้เนี่ยมันมานะ
ครับ
ไวนะมีอดีตอะ เพราะอดีตที่เรา ทิ้งไว้เนี่ย ปัจจุบันถ้าเราดึงมาเนี่ยถ้าเราสวดมนต์ดึงมามันจะเป็นสายใหญ่
อืม
เหมือนพระเจ้าองค์ปัจจุบันนะ พอท่านเห็นท่านก็มาคิดแล้วก็สายใยก็เกิดแล้ว เหมือนผัวเมียด่ากันสายใยก็เกิดแล้วไง
ครับ
ถ้าไม่ด่ามันจะมาไหมไม่มา นี่คือสายใยแห่งกรรม ปัจจุบันเป็นตัวดึง ปัจจุบันกรรมเป็นตัวดึง เพราะฉะนั้นเข้าใจ แล้วอย่าไปดึงมันไง อารมณ์ดีๆคลื่นที่ดีก็มา บันทึกที่เราทุกวันหน้าก็ผ่องใส
ครับ
อายุก็ยืน
อืม
แก่ช้า
ครับ
อายุยืน
ครับ
ประมาณนี้แหละโรคน้อย
ครับ
เนี่ยสวดหลวงปู่
อืมตายง่าย
ตายง่ายจะอยู่ทำไม มันบีบเราเราก็ออกไปก่อนดิ
นะครับ
โอ้โห
คือไม่ต้องทนทุกข์ทรมาน
มันก็เลยปกติไง
ครับ
ตายแบบปกติไม่ใช่ตายแบบดิ้นคือตายแบบดิ้นมันไม่อยากตาย เหมือนกับพวกอุบัติเหตุเนี่ยมันจะสั่นอย่างนี้เลย
อืม อ๋อ
พอมันไม่ออกมันบังคับไม่ได้ไง จิตมันบังคับธาตุไม่ได้ธาตุมันบีบให้ออกไง
ครับ
เพราะมันทุกข์ไง
โอ้
ทุกข์เกิดจากของแหลมของมีคมจากโลกเกิดจากแก่ชรา เกิดจากโดนเขาบี้อ่ะ โดนเขากระทืบอ่ะ
อืม ครับ
สิ่งที่ทนไม่ได้ ก็ต้องตาย เขาเรียกว่าทุกข์จริงๆทุกข์จริงๆไม่ใช่ทุกข์จากผัวทิ้งเมียทิ้งทุกข์จากไม่ได้มรดกนะอันนั้นมันทุกข์หาเรื่องเอง มนุษย์ไม่มีอะไรแล้ว มีข้าวกิน มีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มก็เตรียมตัวตายแล้วล่ะ ตายแล้วอะไรไป นี่เราไปได้เลย ฟันเลี่ยมทองยาวไปไม่ได้นะ <laughs> สับเปลือมันก็เวลาเผามันก็เก็บทองที่ไหม้นั่นแหละ
อย่างคนที่เขานอนตายตาไม่หลับนะครับหลวงตา
คิด
คิด
เป็นห่วง
เป็นห่วง
ใช่
ครับ
ห่วงทรัพย์ห่วงสมบัติห่วง ผัวห่วงเมียห่วงลูก ห่วงรองเท้ายังมีคิดถึงรองเท้าที่ซื้อมาใหม่ดันตายก่อนนะประมาณนี้
ห่วง
ตายแล้วก็ไปอยู่ในรองเท้า
อ๋อ
7 วัน
ครับ ยิ่งมีห่วงมากแล้วยิ่งทุกข์มากนะครับ
<laughs> ถูก มีวิธีการเดียวที่ท่านสอนไว้คือบังสกุลและสละ
ครับ
มันจะค่อยๆไม่ติด ไปไหนก็สละอย่างมาเนี่ยถอดรองเท้าก็อิมังสละรองเท้าสามิ เวลาออกไปเอารองเท้ากูหายไปไหนก็เดินเท้าเปล่าไป
อืม ครับ
เพราะสละแล้วไง
โอ้
อารมณ์มันจะไม่มีไง
มันก็โปร่งๆเบาๆสบาย
ออกจากบ้านอิมังสละผัวเจถามิ นี่คนถามโทรมาบอกเอ้ยกูเห็นผัวมึงเดินไปกับผู้หญิงมันสวยสวย <laughs> มันก็ปกติอ่ะ
ครับ
ก็สละไปแล้วเราห้ามมันไม่ได้มั้ย แต่ห้ามจิตเราได้
อืม ครับ
ห้ามไม่ให้ทุกข์นะ
ไม่ให้ทุกข์
ทุกข์กูก็ตายแล้วแต่ผัวมันไป หากิ๊กเป็นร้อยๆก็ปล่อยมันแต่กูไม่ทุกข์อ่ะ
อ๋อ
เอ้า ก็
ครับ
รักเขาไง
อืม
คือรักกับทุกข์มันไม่ต่างกันมันต่างกันมันคนละคลื่น
ครับ
มันเป็นของเราในโลกเนี่ยเอา แม้แต่ร่างกายเรายังไม่เป็นของเราเลย <laughs> จะเรื่องอย่างอื่นเลย
อืม
นี่คือธรรมะที่พระเจ้าท่านสอน สภาพของความเป็นจริงเนี่ยคือความจริงอะ เพราะนั้นสวดไปเถอะเตรียมตัวตาย เตรียมตัวเกิด ถ้าไม่มีก็เนาะไปอยู่ท่าเมืองน่านเขาเลี้ยงฟรี กินนอนสวดมนต์ ไม่ได้เสียตังค์นะจ๊ะ ฟรี
ครับ
ทุกสาขาฟรีหมดเลย
วังเหนือ
จะไม่ใช่ไปแล้วกูก็เล่น TikTok ทั้งคืนนะ ไม่ใช่โอ้ยสบายวัดเนี้ย <laughs> เช้ากูก็ไปกินไข่พะโล้จับฉ่าย <laughs> เย็นมากูก็เล่นอยู่ในเต็นท์กูหรืออยู่ในห้องกูก็เล่นโทรศัพท์ประมาณเนี้ย
อืม
ไม่ใช่
ครับ วิเวก
มันสัมผัสไม่ได้ สัมผัสผีก็ไม่ได้ สัมผัสคลื่นมนุษย์สัมผัสคลื่นความคิดมนุษย์ก็ไม่ได้
อย่างการที่เราไปฝึกนะครับหลวงตาสิ่งที่เราควรสัมผัสหรือสิ่งที่เราต้องสัมผัสได้ คืออะไรครับ
โอ้ถามดีนะตุ๊ รู้หรือเปล่าว่าบทสวดบทนี้ ผีมันมา แน่นอนเนี่ย 1,000,000%แน่จริงก็ไปลงไปในถ้ำเนี่ยแถวเนี่ยอยู่ในป่าจุดเทียนเล่มเดียว แล้วก็สวดมนต์แล้วอ้าวมาสวดด้วยกันนะพวกภูมิแถวเนี้ยอยากจะรู้ว่าท่านมีจริงหรือเปล่าแถวเนี้ยกล้าไหม
ครับ
สักตีสามมันจะวังเวง
อ๋อ
ตีสองตีสามสัมผัสแน่แน่นอนเนาะ อย่ากลัวนะ <laughs> สวดไปเรื่อยๆแล้วใครมาสวดกับกู <laughs> เสียงผู้หญิงก็มีเสียงผู้ชายก็มี เวลาเดินไปไหนเหมือนคนเดินข้างๆมาเดินข้างหลังมั่ง
ครับ
เป็นผู้ที่มีพวกเป็นผีแล้วนะเนี่ยบทนี้แหละ
อืม
ที่เขาว่านะใช่ บทเรียกผี
ครับ